วางไว้เผลอนั่งทงนั่งทับนี่กลับศูนย์แน่นอนจริงๆ ถ่ายแนวตั้งลง IG TikTok ก็ work มากนะครับ ตัวนี้มันมาให้เลย เหมือนแอบได้ยินเราคอมเมนต์ในคลิป Action 4 นะ อันนี้แบบมาในตัวให้เลย สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับใน Channel ALEXZAR Travel นะครับ วันนี้เราก็กลับมากับการ review อีกครั้ง วันนี้ก็นะ ตัวยอดฮิตนะ DJI Pocket 3 นะ Osmo Pocket 3 ตัวนี้เป็นตัว Creator Combo นะครับ เป็นตัวเต็มนะ เวอร์ชันเต็ม มี Accessory ครบ มีอะไรมีไมค์เสริมให้ครบทีเดียว จริงๆ ถ้าซื้อก็นะมันตัวนี้เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมา Unboxing กันช้ากว่าคนอื่น แต่ก็มานะจ๊ะ <laughs> โอเค เพราะว่ากว่าจะหาได้นี่ค่อนข้างใช้เวลานะครับ pre-order กันนานมาก ตัวนี้มีชาวบ้านเขา Unboxing ไปเยอะนะ แต่ผมมาทีหลังนะ แกะเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตัวนี้มันดีกว่าตัวเก่าอยู่แล้วนะ แต่จริงๆแล้วก็เดี๋ยวแกะก่อนนะ มันมีข้อดีหลายข้อที่ผมก็ลังเลอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ว่าจะตัดสินใจซื้อกล้องตัวนี้ดีไหม ซึ่งสุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อนะ แต่ด้วยเหตุผลอะไรที่ผมตัดสินใจซื้อตัวนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันด้วย เดี๋ยวแกะกันไปด้วยนะ ตัวนี้เราก็น่าจะมีข้อมูลกันอยู่แล้วว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันปรับใหญ่ขึ้นเป็นขนาด 1 นิ้วนะ บางคนก็ถาม 1 นิ้วใหญ่แล้วมันมีดียังไงหรอ โอเค บางคนก็ไม่เข้าใจ แต่รู้ว่ายิ่งเยอะยิ่งดี จริงๆก็คล้ายๆแบบเซ็นเซอร์มันคือตัวรับแสงใช่ไหมก็คือเหมือนนึกว่าภาพนึกสภาพว่าเป็นตาเราแล้วกันว่าเราเนี่ยเรามองภาพอะไรเนี่ยมันก็รับแสงเข้าไปตาเราเราก็จะมองเห็นภาพชัดใช่ไหมเซ็นเซอร์ที่มันขนาดเล็กก็คือตัวเดิมๆเนี่ยเหมือนก็เราหรี่ตาเล็ก เรามองภาพเนี่ยมันก็จะไม่สว่างเท่าเราแบบเปิดตาเต็มๆอะนะใช่ไหมเหมือนกันเซ็นเซอร์ 1 นิ้วเหมือนว่าเราขยายตาเต็มๆมองภาพกลางคืนมันก็จะสว่างกว่าปกติประมาณนั้นมันคือจะมีประโยชน์เรื่องการรับแสงภาพที่มืดได้ดีขึ้นนั่นเองข้อดีเลย อย่างผมมาใช้ Action 4 มาก่อนนะครับ พอมาเห็นตัวนี้ก็เฮ้ยเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นแน่นอนปัญหาของ Action 4 ที่ใช้มาก็คือเวลาถ่ายภาพกลางคืนนะ น้อยบาน เราไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมไปเชียงใหม่ก็ได้นะ อย่างที่ผมถ่ายที่มานะ ที่มันถ่ายกลางวันแหละ แต่อยู่ในที่เป็นคาเฟ่ที่มีความมืดหน่อย น้อยมา น้อยกระจายเลย นี่ผมกำลังแกะอยู่นะ อ๋อ เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวขอแงะก่อน อ๋อ เป็นอย่างนี้นะพรึบ ข้างใน ขอให้ดูก่อนนะ มีแค่กล่องเสียบมาอย่างนี้เลย ชุบๆออกมาอย่างนี้ มี กล่องอีกใบหนึ่งเสียบอยู่ด้วยข้างๆกัน และ คู่มือทั้งหลายนะครับ ก็ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะคู่มือ เก็บ มาดูของที่เราต้องการกันดีกว่า เขาอย่างนี้ก่อนชึ่งๆ นะครับ ดูกล่องนี้ก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง รูเปล่าอันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้น่าจะเป็นเคสนะครับ เป็นเคสเอาไว้ใส่เวลาเก็บนะครับ เพราะว่า ไอ้ตรงหัว gimbal ของกล้องตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างอ่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ก็มีเป็นเคสให้นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บเข้าไปก็น่าจะช่วย save ได้ มีสล็อตสำหรับ ใส่เลนส์วายแล้วก็ เลนส์พวก black mist นะครับ อันนี้ ก็มีให้ง่ายๆตรงนี้ก็โอเคนะครับอันนี้ประมาณนี้ มาดูอันนี้ดีกว่านะครับ มาแกะกันเลย ไอตัวนี้เขามีแถมเป็นDJI Mic 2 มาให้ 1 ตัวนะครับ สำหรับใครที่อยากทำคอนเทนต์หรืออยากถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเสียงตัวเองนะครับ1คนนะ ก็ใช้ได้เลย ไมค์ตัวนี้ถือว่า ดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะของไมค์ตัวนี้ของ DJI ตัวนี้ก็คือว่ามันมีไมค์ในตัวใช่ไหมอย่างที่ผมใช้ตัวเก่า Action 4 เนี่ย มันต้องซื้อไมค์ข้างนอกมาต่อต่างหากแล้วมันมีการ built in เกิดขึ้นไง แต่ไม่มีก้อนๆมาประกอบเกิดขึ้น มันทำให้แบบมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรมันเถอะทะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ แต่ตัวนี้มีไมค์ในตัวเลย ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ โอเค นี่ครับดูค่อนข้างบอบบางนะครับ มันเป็นเหมือนเป็น gimbal ในตัวนะ ค่อนข้างบอบบางนิดนึงนะครับ นะวางอย่างนี้ดีกว่า โอเค ในกระเป๋านะครับ ก็มีอย่างนี้เลย เรียงมาอย่างนี้เลยนะครับ มองเห็นมาไม่รู้ โอเค มาอย่างนี้นะครับ เปิดมาอย่างแรกเลย ริมสุด ช่องริมสุดนะครับ พวกสายชาร์จทั้งหลายนะ สายชาร์จ USB พวกสายชาร์จ อะไรก็ไม่รู้ ขอดูก่อนนะครับอันนี้ อ๋อ เป็นพวกสายคล้องนะ เป็นพวกสายคล้อง พวกนี้นะครับ สายคล้อง เอาไว้ใช้คล้องด้านข้างๆ มีหูข้างๆนี้กับคล้องข้อมือ ได้กันร่วงนะ แทน นี่ DJI Mic 2นะครับ แถมให้มาด้วยตัวนี้ เสียงดีเสียงดีนะครับ มันให้มาตัวเดียว แต่ถ้าอยากซื้อเพิ่มเนี่ยเขามีขายแยกนะ อีกตัวหนึ่งขายอยู่ที่ 3,500 บาท ถ้าแบบตัวเดียว เฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะ 3,500 แต่ถ้าเป็นแบบครบเซ็ตก็ 7,500 กับ 12,000 ประมาณนี้ ถ้าจำราคาไม่ผิดนะ ขอแกะต่อ ด้านล่างอันนี้ ด้านล่างอันนี้ มี อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้ แกะเลยดีกว่า แทน มันคือตัวเมาส์ต่อตรงก้นตรงนี้นะ เสียบปุ๊บ มันจะยาวขึ้น แล้วก็ พอร์ตอันเนี้ย สังเกต พอร์ตเนี้ยเป็นพอร์ตสำหรับไปเสียบขาตั้งกล้องอะไรได้ นะครับ เป็นพอร์ตกลมๆหมุนๆนะ ซึ่งพอร์ตตรงตัวเนี้ยมันไม่มี เป็นสอดสำหรับชาร์จไฟเป็น USB นะครับ ถ้าต้องการจะต่อเสริมพวก ขาตั้งไม้ selfie อะไรที่ยาวๆเนี่ย ก็ต้องมาใส่นี้เพิ่มชึบเข้าไปอีกที แล้วก็ต่อจากอันนี้อีกทีนะครับ มีประโยชน์แค่นี้เอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตัวต่อไปนะครับ แกะเลย น่าจะเป็น โอเค แบตเตอรี่เสริม แบตเตอรี่แพ็คเสริมนะครับ อันนี้ มาต่อตรงนี้นะครับปุ๊บ ก็จะสามารถ อยู่ไหนวะ ออกผิดด้าน กดแกล็กเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีไฟขึ้น status อย่างนี้ เขียวๆอย่างนี้ แล้วก็ชาร์จไฟในตัวด้วยนะครับ แล้วเอาออกก็แค่กด มันก็หลุดแล้วนะครับ ง่ายๆ กดกึ๊บง้าง เห็นไม่รู้ว่ากดปุ๊บแล้วง้างอย่างนี้นะครับ โอเค ส่วนรายละเอียดแบตเตอรี่เดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าแบตเตอรี่ของตัว Pocket 3 ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าถ่ายต่อเนื่องแบบ 4K นะ เอาแบบ 4K นะ สูงสุดของตัวมันเองนะ ถ่ายต่อเนื่องยาวๆเลย ประมาณ 2 ชั่วโมง เกลี้ยงเป็นศูนย์ ส่วน แบตเตอรี่เสริมตัวนี้นะครับ เมื่อนำมาชาร์จกรณีนี้เป็นศูนย์นะ ชาร์จต่อปุ๊บ ตัวนี้จะชาร์จไฟเข้าตัวนี้ ตัวนี้ชาร์จหมดเกลี้ยง ตัว Pocket 3 ได้ไฟอยู่ที่ประมาณ 60% เท่านั้น ก็หมายความว่าเฉลี่ย ของเดิมได้ 2 ชั่วโมง ใส่ไปอีก 60% ก็น่าได้ประมาณสัก3ชั่วโมง ก็น่าจะหมด นะครับ ส่วนระยะเวลาในการ เขาเรียกว่าชาร์จเข้าไปเนี่ย เต็ม 60 จนหมดก้อนนี้อยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็ถือว่า ไม่ช้ามากนะ โอเค แต่ ไอ้ก้อนนี้เวลาเราไปเที่ยวไหนเนี่ยเราก็บางทีอยากให้ถ่ายยาวๆใช่ไหมครับ แนะนำให้มีพก power bank ไว้สักก้อนนึงอะไรอย่างเงี้ยมาเสียบชาร์จอีกทีหนึ่งซึ่งผมไปดูมาให้แล้วว่า power bank เวลาชาร์จให้ก้อนเล็กก้อนนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็หมายความว่า เวลาเราไปเที่ยวถ่ายเนี่ยการพก power bank มาชาร์จตัวนี้ มันก็ สามารถทำได้แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีแกลบช่วงเวลานิดนึงทำให้มันอาจจะไม่สามารถถ่ายได้อย่างต่อเนื่องทันทีนะครับหมายว่าระหว่างที่ถ่ายตัวนี้หมดตัวนี้ชาร์จอันนี้ไปชาร์จอีกชั่วโมงหนึ่งมันจะมี gap ที่มันเวลาไม่ทันกัน นะครับก็เต็มที่ผมว่าได้มา3ชั่วโมงแล้วก็เผื่อเวลาชาร์จนิดๆหน่อยๆก็โอเคนะครับ ส่วนถ้าใคร อยากจะถ่ายยาวๆแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลใจเลยอะแบบว่า ฉัน ไม่อยากมานั่งชาร์จเสียเวลาหรืออยากถ่ายต่อเนื่องชาร์จตามอารมณ์อะไรเงี้ยแนะนำซื้อตัวนี้มันมีขายในพวก Shopee หรือตามพวก Lazada อาลีอะไรอย่างนี้นะตัวนี้มันมีขายอยู่อาจจะเป็นแบบแบรนด์จีนๆอะไรเงี้ยแต่คิดว่าพอจะใช้ได้อยู่นะเป็นเสริมมันเสริมมาอีกตัวหนึ่ง การใช้งานก็ลอง mix and match ดูนะครับแบบใช้ตัวนี้เสียบชาร์จ อันนี้ชาร์จเข้าครึ่งชั่วโมงอีกตัวหนึ่งเสริมก็ชาร์จไปชั่วโมงหนึ่งมันก็จะสามารถสับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ทันนะครับเพราะว่าอันนี้ถ่าย ชาร์จเต็มใช่ไหมได้ชั่วโมงหนึ่ง ระหว่าง1ชั่วโมงก็ไปชาร์จอีกก้อนหนึ่งใช่ไหมพอนี้หมดชั่วโมงหนึ่งก็เอาก้อนใหม่มาเสียบต่อแทนมันก็จะวนกันไปได้เรื่อยๆทั้งวันนะครับก็แนะนำถ้าใครแบบว่าสบายใจสบายๆไปเที่ยวแบบต่างประเทศไกลๆแบบไม่ต้องกังวลนะว่าแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบตหมดจะทำยังไงแถวถ่ายวิวแล้วแบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วแบบไม่พอยังไงซื้ออย่างนี้ไว้อีกก้อนหนึ่งจบแน่นอนพอแวะอีกลูกนึงไอ้นี่อีกก้อนหนึ่งจบแน่นอนนะครับ นี่เป็น solution ที่แนะนำนะครับ มาแกะกันต่อ จากนั้นถ้าอีกอันนึงอันนี้คือ แอบเห็นแล้วมันเป็น tripod จิ๋วนะครับ ก็คือ เมื่อกี้นะครับมันจะมีตัวนี้ให้ถ้าตัวเล็กๆใช่ไหม แล้วก็นำตัวนี้ไขเข้าไป ไขเข้าไปนะครับ อย่างนี้เลยแล้วก็เอาต่อเมื่อกี้นะครับต่อเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ กดแก๊กเข้าไปจะยาวๆนิดนึงนะ แต่ก็มี3ขาในตัว อย่างนี้เลย แต่ด้านก็มั่นคงนะครับมั่นคงเลยแหละใช้ได้เวลาไปเที่ยวคาเฟ่เดี๋ยวไปเที่ยวไหนนะครับ มันก็สะดวกไม่ต้องซื้ออย่างDJI Action 4 เนี่ยเราต้องซื้อขาตั้งแยกนะถูกไหมจะยี่ห้อจะแบรนด์ไหนก็เหอะเราก็ต้องซื้อแยกแต่ตัวนี้มันมาให้เลย เหมือนแอบได้ยินเราคอมเมนต์ในคลิป Action 4 นะอันนี้แบบมาในตัวให้เลย ก็ถือว่าเหมือนแบบ โอเคฟังปัญหาผู้บริโภคมามั้งใช่ไหมก็เลยรู้ว่าควรจะใส่อะไรให้บ้างนะครับก็ดูแบบค่อนข้างครบนะในเซ็ต Creator Combo นะผมว่าค่อนข้างครบเลยทีเดียวในเซ็ตก็จะมีประมาณนี้นะครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วโอเค ส่วน ข้อดีข้อเสียนะครับที่ผมพยายามไปดูในคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคือแบบก็ดูบ้างบอกว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปเป็นคร่าวๆไว้ประมาณหนึ่งนะคือข้อดีของมันที่เรารู้อยู่นะครับว่าเซ็นเซอร์มันใหญ่ข้อหนึ่งเลยเนี่ยเวลาถ่ายกลางคืนหรือถ่ายคาเฟ่ที่มีแสงน้อยนะครับมันช่วยได้ดีมากมันช่วยได้ดีกว่าทุกตัวจริงๆมีบางคนถามนะบอกว่าเฮ้ยมันจะ work ไหมมันใช้ดีไหม มันอยู่ที่การใช้งานของคุณนะครับว่า lifestyle คุณเป็นแบบไหนนะครับจริงๆข้อดีกับตัวนี้ แน่นอนเลยคือ1เซ็นเซอร์ใหญ่ที่บอกนะครับ2มันเป็น gimbal เรื่องความสั่นไหวในการเดินเนี่ยมันช่วยคุณได้อยู่แล้วมันดีกว่า Action 4 อยู่แล้วเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น gimbal ส่วน Action 4 มันเป็นการกันสั่นด้วยเขาเรียกว่านะเป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์นะครับมันก็จะมีความงึกงักงึกงักในภาพนิดนึงนะครับ ส่วนข้อดีข้อหนึ่งก็คือไมค์ที่กี้บอกนะครับที่แถมมาให้ ของแถมอ่ะมันแถมของดีด้วยอ่ะถือเป็นข้อดีนะแล้วก็ มันไม่มี built-in ค่อนข้างเกะกะที่บอกนะครับมันก็ถือเป็นข้อดีนะ แต่ว่าข้อเสียซึ่ง สมควรฟังมากๆเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากรู้ lifestyle ตัวเองเนี่ยเวลาไปใช้งานเที่ยวมันเหมาะสมหรือเปล่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ที่ผมไปดูแบบว่าหาข้อมูลมานะตัวเนี้ย กันน้ำไม่ได้เลยคือกันไม่ได้เลยละอองน้ำอะไรคือกันไม่ได้เลยไม่สามารถเลยจริงๆแล้วก็ดูสภาพเนี่ย gimbal ตรงหัวมันเนี่ยต้องยอมรับว่า มันเป็นเล็กๆมันดูแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบของเล่นหน่อยๆนะมันดูบอบบาง เชื่อว่า เราต้องดูแลมันมากเป็นพิเศษ วางไว้เผลอนั่งทงนั่งทับนี่กับศูนย์แน่นอนจริงๆดูทรงเนี่ยมันบางมากๆนะครับแล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งครับตะกี้ที่บอกว่ามันมีแถมเลนส์ wide angle มาให้ด้วย โทษนะครับเหมือนจะต้องมีสินะ แป๊บหนึ่ง มีหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในซองนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอแอบดูนิดนึงพูดถึง wide angle มันนึกออกว่ามันต้องแถมให้สิ อยู่ไหนอ๋อโอเคผมเจอแล้วมันมีเสียบยงข้างไอ้จิ๋วเดียวเนี่ย เป็นเลนส์ wide โห ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยเสียบอยู่ข้างนิดเดียวเนี่ย โอเคเลนส์ wide angle เนี่ยมันเป็นแม่เหล็กนะสามารถเอามาติดตรงหน้าเลนส์ได้ มันจะได้มุมกว้างขึ้นอีกประมาณ จิ๊ดหนึ่งจิ๊ดหนึ่งต้องถามว่าจิ๊ดหนึ่งจริงๆอ่ะแต่ก็ช่วยได้หน่อยนึงกรณีอยู่ในที่คาเฟ่นะครับ ที่มันไม่ได้ใหญ่มากต้องการมุมที่แบบเก็บคาเฟ่ได้กว้างหน่อยนะมันก็จะช่วยคุณได้แต่เพียงแต่การใช้ต้องระวังนิดนึง ตรงที่ เวลาเราติดไปที่ตรงหน้าเลนส์กล้องเนี่ย เวลากดปิด auto มันจะปุ๊บปุ๊บปิดเองใช่ไหมมันจะติดเพราะว่าเลนส์มีความหนา ทุกครั้งที่ใช้นะครับต้องถอดทุกครั้งก่อนปิดนะครับไม่งั้นมันจะติดอันนี้ข้อเสียอันใหญ่หลวงมากเลยเพราะหลายหลายคนนี่แบบว่าใส่แล้วลืมเก็บกดปิดกล้องค้างไม่ใช่ค้างจ้ะหมุนเก็บไม่เข้าอันนี้สำคัญมากเป็นข้อเสียหลักๆเลยนะครับแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับบอกว่าเวลา ถ่ายพวก 4K เนี่ยมันร้อนมัน heat หรือเปล่า เนี่ยผมก็ดูว่า จากดูที่หลายๆท่านใช้มาแล้วผมก็รู้สึกว่า มันทำมาได้ดีนะตัวนี้เรื่องการ heat การอะไรเนี่ยผมว่าเปิด 4K ใช้แบบถ่ายแบบเป็นชั่วโมงเนี่ยมันแค่อุ่นๆมันแค่อุ่นๆนะไม่ถึงกับร้อนไม่ถึงกับ heat เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง heat เรื่องดับเนี่ยคิดว่าไว้ใจได้ตัวนี้นะครับ โอเคส่วน review ต่างๆเดี๋ยวเราจะ ไปลอง review กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเห็นเพื่อนๆมี Q&A ถามมาเยอะนะครับตามผมไปดูตามพวกกระทู้คำถามต่างๆเนี่ยเผื่อคำถามได้โดนใจพวกท่านที่กำลังจะถามอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูคำถามกันเลยนะครับว่ามีคำถามอะไรที่ น่าสนใจและผมจะตอบให้อะไรบ้างไปกันเลยครับ คำถามข้อที่1นะครับ ที่ไปถามมานะครับว่าถอดเปลี่ยนแบตไม่ได้อะไปเที่ยวไกลๆทำยังไงเหมือนที่ตะกี้บอกเลยนะว่า เราซื้อแบตอย่างนี้อีกหนึ่งก้อนนะ ไปต่อเชื่อม มันจะช่วยคุณสามารถสับไปใช้กับ power bank คู่ไประหว่างถ่ายได้อย่างไหลลื่นนะครับ จัดไปนะครับตัวนี้ กันน้ำได้แค่ไหนนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ สิตัวนี้ กล้อง DJI ตัวนี้นะครับ Pocket 3 เนี่ยมันกันน้ำไม่ได้เลยนะจริงๆแล้วอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรนะละอองน้ำก็ไม่รอดเพราะว่าไอตัว gimbal ตรงเนี้ย มันเป็น mechanic ที่แบบ ดูสิมันบอบบางมากๆนะโดนฝนโดนอะไรเรียบน่าจะกลับศูนย์ทันทีไม่แนะนำว่าถ้าใครต้องการไปลุยหิมะลุยฝนลุยละอองหรืออะไรเงี้ย ไม่แนะนำเลยจริงๆไม่น่าจะรอดครับผม สายซิ่งสายมอเตอร์ไซค์เหรอจริงๆเนี่ยมันถ่ายได้นะถ้าคุณแบบจะห้อยคอยังไงอ่ะมันน่าจะลำบากนะแต่ว่า ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าเวลาคุณซิ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมีฝุ่นแน่นอนเลยละอองน้ำอ่ะมันก็อาจจะไม่มีถ้าคุณไม่ไปลุยฝนใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่คุณเจอในการขับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันคือฝุ่นนะแล้วถ้าฝุ่นเข้าไปจับตามรูเวลา gimbal ที่หมุนเนี้ย เรื่อยๆผมว่ามันไม่น่าจะดีหรอกจริงๆผมว่ามันทำได้แต่ไม่ค่อยแนะนำแล้วกันนะครับ มีคนถามว่าเฮ้ยฉันมี iPhone 15 อยู่แล้วอ่ะ ก็สวยอยู่นะจำเป็นต้องซื้อตัวนี้ไหม คำตอบก็คือเดี๋ยวผมไป review ให้นะแต่ผมว่า iPhone 15 เนี่ยถ่ายกลางวัน สูสีไม่มีปัญหาเลยแต่กลางคืนเนี่ยต้องยอมรับว่า Pocket 3 ภาพสว่างสวยกว่านะครับถ้าเกิดแบบว่าซีเรียสเรื่องคุณภาพนะบอกว่าเฮ้ยฉันถ่ายกลางคืน หรือว่าไปเที่ยวคาเฟ่กลางคืนคาเฟ่ที่มีแสงน้อยเนี่ย ถ้าคุณอยากได้ภาพที่มีคุณภาพดีลง TikTok IG สวยๆนะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนถ่ายแนวตั้งได้ด้วย สำหรับคำถามว่า มีไมค์นอกอยู่แล้วจากตัวเก่านะซื้อตัวนี้มาเนี่ยอยากจะใช้ไมค์นอกใบยี่ห้ออื่นนะ Saramonic Boya หรืออะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ไหมนะครับ ส่วนตัวผมว่าใช้ได้นะขอแค่มีรู USB นะครับ USB 3นะUSB C นะครับเสียบไปจึ๊กเข้าไปได้ก็น่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ คำถามยอดฮิตตอนนี้คือ ดีทุกอย่าง มีของไหม ในออนไลน์นะครับ Shopee Lazada ที่ผมเห็นนะคือจริงๆแล้วผมก็ยอมรับว่าตัวเนี้ยผมก็ซื้อมาจากเว็บส้มนั่นแหละเพราะว่าจริงๆผมพยายาม pre-order หน้าร้านอยู่แต่ว่ามันแบบค่อนข้างใช้เวลานานแล้วก็พยายามต่อสู้กับเว็บส้ม <laughs> อยู่ประมาณหนึ่งได้มานะครับก็คือ แบบว่าจริงๆแล้วมันถามว่าบางคนเข้าไปเนี่ย ไม่มีของผมก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามหาซื้ออยู่ในช่วงปลายปีต้นปีนะมันไม่มีของจริงๆแต่บางครั้งเนี่ยผมสังเกตว่า มันมีบางช่วงที่มันปล่อยมาตัวหนึ่งสองตัวอย่างเงี้ยผมก็พยายาม add มาไว้ในตะกร้าไว้ก่อน บางทีแบบว่ามันมีโค้ดผมก็ใช้โค้ดเลยอะไรเงี้ยบางทีถ้าไม่มีโค้ด จริงๆมันถ้าลงในตะกร้าผมสังเกตนะไม่เกิน15นาทีหลุด คนที่ต้องการจริงๆเขาไม่รอใช้โค้ดกันนะครับจริงๆถ้าต้องการใช้ของนะผมแนะนำว่าถ้าลงในตะกร้าแล้วเจอของเนี่ย กดได้เลย สักประมาณ คือผมเข้าไปดูบางทีช่วง9 โมง 10 โมงเช้าก็มีคนมีแบบเขาเรียก Official เขาปล่อยของเข้ามานะบางทีผมเข้าไปตอนช่วง6 โมงเย็นอะไรเงี้ยผมก็เจอของเหมือนกันนะอาจบางทีปล่อยมาแค่ชิ้นเดียว2ชิ้นอย่างเงี้ยก็คือต้องซื้อในช่วงนั้นให้ทันนะครับเพราะบางทีเข้าไปผิดเวลามันก็เหมือนแบบ out of stock ไม่มีของอะไรนะครับก็คือถ้าคนแบบอยากได้จริงก็แนะนำให้ซื้อเวลานั้นยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปลองใช้ดูนะว่าเป็นยังไงเผื่อมีอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะทริคหรือว่ามีปัญหามีข้อดีเพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังกันตอนนี้ก็ ขอตัวไปลองฝึกใช้ก่อนนิดนึง ไอตัวเนี้ยเวลาใช้เนี่ยมันไม่เหมือนกล้องมือถือที่เวลาถ่ายทั่วไปนะที่แบบหยิบมือถือมา ถ่ายถ่ายถ่ายมันไม่ใช่นะไอตัวเนี้ย mechanic ตัวเนี้ยมันเป็น gimbal เป็นจอยสติ๊ก เหมือนเราเล่นเกมนะจอยสติ๊กนะเลื่อนซ้ายขวาด้วยจอยมันอาจจะไม่ smooth เหมือน ตามไม่ตามใจอย่างที่เราถือเดินอย่างเงี้ยตามใจมันต้องใช้เวลาฝึกศึกษาการ control มันนิดนึงนะครับถึงจะ smooth เดี๋ยวไปฝึกเหมือนกัน <laughs> โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ขอบคุณนะครับรู้ว่าเพื่อนๆอยากได้ โอเคแล้วไปซื้อแล้วมาลองใช้มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แนะนำเลย